ฝั่งนี้ที่เขาเรียกว่าฝั่งนรกนะครับกำลังพากันขึ้นนรกนะครับ คณะนี้เป็นคณะแรกครับที่ได้ขึ้นนรก ไม่ใช่ลงนรกนะครับขึ้นนรก
ครั้งแรกในชีวิตนั่นแหละ
ปกติไม่เคยได้ขึ้นนะครับนรก งานนี้ได้ขึ้นนรกนะครับไม่ได้ตกนรกนะขึ้นนรก
ไม่อยากไปนรกแต่
เนี่ย แสดงว่าเขาก็ไม่ได้นั่นทรายมันนี่มันอยู่ประจำเดือนละ เพราะว่ามันเสมอกันไปนู่น แสดงว่าน้ำนี่ยุบ ปกติมันจะเห็น น้ำลง มันก็อยู่แบบนี้แต่ไหนเนี่ยแหละ แต่ก่อนมันเดี๋ยวเห็นแค่ตื้นๆเอง หรือว่าเขาคือว่าเขาหรือว่าเขาตักไม่นี่ขึ้นหรือไม่รู้ มันจะมีส่วนตักให้แม่น้ำคงคากวยขึ้น แต่ก่อนคูมันคือสูงแบบนี้
ปล่อยปลายัง เอาอีกปลา
ปลาหมดยัง
เอาขึ้น
อ้าว หลวงพ่อพระครูยังไม่ลงนรกเลย ขึ้นนรกแล้วไม่อยากลงเลย งานแรกนะครับ แต่มา ไหว้พระแสวงบุญ10 กว่ารอบเพิ่งได้ขึ้นนรก แสดงว่าทุกครั้งเรามาตกนรก งานนี้มาขึ้นนรก
บ้างบอกหน่อย
<laughs> ไม่เคยขึ้นสักทีเดียว
ไม่ได้บรรยากาศอย่างนี้นะคะอาจารย์จริงๆ
โชคดีนะได้บรรยากาศเนี่ย นี่แหละสาเหตุที่มา
ป้าถามอาจารย์
ที่ขึ้นไปนี่ไม่ใช่อะไร
ใช่ปวดฉี่
<laughs> ไป
ไปฉี่กัน ไหนๆจะไปเมืองไทยจะได้คุยได้ว่า โอ้ มาคณะนี้ เต็มรูปแบบแถมให้ใช่ไหมแถมอะไร
ได้ขึ้นนรก
แถมไปฝั่งนรกไปฉี่
ทะเลทราย
คุยได้ว่ากูไปขี้ไปเยี่ยมมาแล้ว
ไปเหยียบนรกมาแล้ว นรกจริงใช่ไหม
นะคะที่สอง
เก็บคอได้ฉันข้าวได้กินยาได้
ถ้าเกิดเขาขนทรายเขาขนทางนี้อ่ะ เขาขนทราย
อาจารย์อยู่ใต้ท้องนี่ก็
เยอะทรายอินเดียเยอะ
ใต้ท้องนี่ก็ทราย
โอ้ถ้าบ้านเรารวยเละเลยเนาะทราย เอาทรายไปขายเละเลยบ้านเรา ที่นี่ทรายมันเยอะ เรียกนกมาสิเรียกนกมา เรียกนกมาเรียกนกมาแล้ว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  เรียกนกมาเรียกนกมา เออเออ เออมาแล้ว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 เรียกนกมาแล้วเออ เรียกมาเรียกมาเรียกมา เรียกมาเรียกมา เรียกมาแล้วเรียกมาแล้วเรียกมาแล้ว มาแล้ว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 
ว้าลูกพี่จะบ้าตายฮะ
มาแล้วมาแล้วเรียกมาเลย มารู้เรื่องนะเรียกกันมาเร็ว เออมาจับมือหน่อยเร็ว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 จับมือหน่อยเร็วเร็วจับมือหน่อยเร็ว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  เรียกนกครับเรียกนกนางนวล มาแต่เช้าเลยครับมาเรียก เรียก
चल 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 चल।
หมดยังเอาหมดยังเอามาสักหน่อยนี่ มานี่มานี่เร็ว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  ไปไหนหมดล่ะ ไปไหนหมดล่ะ มานี่เร็วมานี่เร็ว มานี่เร็ว อ๋อ มันขยำกินอย่างนั้นเลย
เลยครับ
อืม
बंद कर दे।
บรรยากาศมีนกนางนวลด้วยครับเรียกมาก็มา เรียก
ไปเหรอ
บรรยากาศยามเช้า มีนกนางนวลด้วยเรียกมาโอ้เออเออมาเลย
ตอนนี้ลดราคาแล้วนะคะ
อืม
50 ยู50 ยูค่ะ50 ยูค่ะ 50 ถุงคะ
มีแม่เหลี่ยม <laughs> ขายหัวอาหารให้นกด้วย
2 ถุง 100 รูปีค่ะ
<laughs>
2 ถุง 100 รูปีค่ะ กันไหมคะ2 ถุง 100 รู100 รู อ๋อเดียวค่ะ โอเคค่ะ
อืม
อันนั้น40เท่าไหร่นะคะ
อืม กำลังพากัน ซื้อหัวอาหารให้นกนางนวลในภาคเช้าครับ นกนางนวลในภาคเช้า มันน่าจะบินมาจับมือเราบ้างเนาะจับมือ โอ้มาเยอะเลยนี่ มาเยอะเลย มันมาเยอะเลยอ่ะ นกนางนวล คณะก็ไปซื้อหัวอาหารให้นก เยอะเลย ใกล้ถึงฝั่งแล้วครับ